สวัสดีค่ะพบกับดิฉันลิซี่ดวงเอิ้นดาก็ได้ค่ะในตอนสวยๆหลังจากที่รับบทเป็นสัปเหร่อไปฝังศพแมวมาตายอยู่หน้าบ้านแล้วก็มานอนพักเศร้ามีแห้งแล้วก็มีแห้งปึงปังอีกแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ยอ่าหมู่ในกลุ่มก็แซ่บมากแล้วค่ะมีรายการกินเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะอีเจสีคนโก้ยายย้อนเฮือนดีพี่ย้อนงานดองพี่น้อง อ่าวันเกิดลูกสาวค่ะลูกสาวกับลูกสาวของเพื่อนสาวนั่นแหละค่ะเขาก็เรียกแม่ค่ะแม่สีแม่สีค่ะเพิ่นก็สิจัดงานวันเกิดเพิ่นว่าสิเป่าเค้กกลางเว้นเลยเพิ่นบ่ได้เป่ากลางคืนเพราะว่าตอนเย็นก็มีงานต่อนะพี่น้องคะคันสิมีแห้งแล้วก็สิไปนะคะเพราะว่ามีหมอลำค่ะมีหมอลำค่ะอ่าเฮือนที่เพิ่นสิไปเนี่ยก็คืออยู่ในเฮือนอันครอบครัวตัวอ้วนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยครอบครัวเจอันตุ้ยนั่นแหละเอ้ยน้องเพิ่นนั่นแหละลูกของน้องสาวเจตุ้ยนะกับเจตอมนั่นเองที่เจซีไปซุ่มแซวกันดูๆนั่นแหละพี่น้องค่ะเดี๋ยวไปดูที่งานด้วยกันว่าเขามีอะไรกินบ้างคะได้แห้งอีกแล้วค่ะพักผ่อนแล้วก็ได้แห้งอีกแล้ว <laughs> ติดตามไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
มืดนะเดี๋ยว
สวยละคะ
สวัสดีค่ะ
ทางบุมีหนา
สวัสดีค่ะ
หน้านะมดละสบายดี
สวัสดีจ้า
สบายดี
อืม
ยายย้อนเดือนดีพี่ย้อนงานดอกงานวันเกิดก็กินค่ะคือ
ค่ะคือ
อืม <chuckles>
เก้า มีอะไรที่กินคะ
งานวัน เฮ้ยงานวันเกิดนะเมื่อ
อันนี้
เอาของหวาน
วานนี้เมื่อนี้นะสดเซย
เหรอ
อะเด้อ
เซ่อเซ่อ
นี่น้ำขับปุ้น
ๆ <chuckles>
อันนี้จะข้าวเหนียวหมึกม่วงอันนี้ยังติดแมงวันเอาออก
อันนี้คืออะไรคะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
อันนี้ข้าวเหนียวมูนจ้า
มูลใครคะ
มูนซะนี่
เอาไปสิ
มูนคอน
อืมลองใส่หมักม่วงใช่ไหม
เออคือบ่แม่นเนาบ่นะ
ขอบคุณพี่น้องเอ้ย น้ำยาอะไรเอ่ย
น้ำยาป่า
คือบ่แม่นไม่นอนบ่นี่นะ
ใครละพวกนั่งๆอย่างยังบ่ทันมาค่ะพี่น้องป้องป่าย
เลือกเบิ่งน้ำ
ย้อนรอยวันเกิดค่ะ
น้ำดอกไม้นะ
จ้า เมื่อวานนี้บริยูเฮือนจ้าก็เลยมื้อนี้
อีร้อยแล้วล่ะ ไปเบิ่งมะม่วงนะมึงน้องไม้ให้ป้าในในกระตานะมันชุกอยู่บ่ไปเบิ่งดูฮะ
นอน เอาเขาไปโซ่หน้ากล้องนะจ้า
บ่ชุกบ่เฮ้ย
มะละขี้นกกับมะละ
อืม อืม
ฝีมือเจ๊ตุ๋ยค่ะ
จ้า
อืม
แต่เจ๊สีกับเจ๊ตอมจะกินค่ะขออนุญาตนะคะ
อ่า
เออเจ๊ตุ้ยนะ
ส <laughs> บังกล้องอะ
มาค่ะ
เห็นหนานโวกโวกฉันบอกหา
เห็นอยู่ค่ะ
มาเอ้ยมาโอ้ยยังคือมาหนาสิจิลือถึงว่าพัวเช้าเซิงมาบอกคะ
เอาบ่ได้นอน
ซ้ำซ้ำทอด
เช้าผีสบนอน
เออ นางน่ะเป็นสัตวแพทย์ค่ะ
แม่ตำหมอตำแย
แม่ตำแย่
หมอตำแยหมู
หมอตำแย
หมอตำแย่หมูกับผัวนางนะคะ
เออคือบ่อยากเฮ็ดอะไรบ่เฮ็ดได้
ผัวนางน่ะก็มากินข้าวน่ะก็นั่งแต่กางเกงในนะคะโอ้ยมาได้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยควรนางน่ะนอนชื่นตาว่าซักเล่นคอดมาซ้อมซ้อนแน่นอน
โอ้ยโทษ
เมียชักแล้วเพราะว่าลูกมาเพราะว่า
มันต้องใช้มือนะคะ ใช้บ่วงไม่แทบค่ะ
อืม
ต้มน้ำมันพร้อมพี่น้อง
อืม มันละจ้ะ
ตื่นมาเมื่อเช้านี่เมื่อยเมื่อยค่ะ แล้วก็ไปทำบุญขุดหลุมฝังแม่มาแบบว่าดงดง
เออ
ผัดลา
คนบุญนะกะไว้อีนี่เนี่ยเฮ้ย
อืม
ยังติดในคิวนะ
ว้าว
อืม
ว้าวไป
สิกระซวยกระซวยกระเดาะ
คอยเอาปีกมาใส่นะคิวค่ะมาจาก
ใส่ใส่เบิ่งดูปีนจัง
บ่มันเป็นตุ่มในคิวนะ
เอ้ยบ่แม่นเอาอัน
บ่จะคือยังติดปีกแมงเม่า
นั่นน่ะ
เอา
ปีกแมงเม่าน้อยนะ
เอา กินแมงเม่าบ่ขี้เกียจบ่
กูไปมนกินแมงเมานะจ๊ะสู
เอาเธอตื่นนั่นคือเกียดน่ะเด้
อืม
ปีกแมงเม่าน้อย
จะแมนหัวใจวายค่ะ
ยังห้องนะวอนวอน
นั่นนี่น้ำบานอันนี้
พี่น้องเอ้ยแล้วก็ได้กล่าวว่าทุกคนนั้นสูบหนองค่ะ
เออตอนแรกจ้า
ก็ไปหาจับปลา
บ่มีป่าดอกนะลูก
ลูกออสเลย
จับปลาสองมือ
ออส ลูกออส
มันไปสอนห่วงว่าเอออยากเลยพระท่านได้กินห่วงนะพี่
โอ้ยกินแล้วเด้อค่ะแซ่บจะดอ
โอ้ยเขามาขายทงละร้อยเองผัดวันน้อยเดียวนึง
ง่ายเฮ้ย
น้อยนึงนะทำได้ค่ะเก็บกรอบมืออยู่บ่คะ
อ้าวกรอบมือนี่ก็บ่อยากเตะค่ะ
ใส่ขี้แล้ว
ช่วยน้อยๆอันนี้ใส่ขี้เหล้า
จ้า ใช้มะขาม
มันแปะอันนี้นะ
ไปหน่อย
ไอ้ไก่น้อย
เอาไปจอดในค่ายห้างนั่นแหละ
เอาไว้จะไปซ่อนอยู่
โอ้กินนะก็เป็นตาแซ่บ
เอาไปซ่อนเมื่อแรงเอาเลยบ่เอาว่ะ
ลุลินลุลิน
แซ่บให้มันบ่แซ่บจริง
เบิ่งเบิ่งสิส้มกับไปใกล้น้ำลายแตกแล้ว
อิ่มแล้วตัวเองนะกินบ่ได้เด้อผู้ตามนะมันใช้ยาพิษแล้ว
เอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเจซีเด้อได้ลิ้นออกมาน้ำจักแซ่บ
สิ
เออ
ใช้ยาพิษแล้วเด้อใช้ยาพิษแล้วนี่ผู้ตามมันใช้ยาพิษแล้ว
<laughs>
ตัวเองว่าบ่เผ็ดมันบ่อยาก
ใจจะพิษ
เราบักพริกนั่น
เทิงคอเลยเฮ้ย
แมน
ไปตามมาใส่อีกที่กันนะนะ
เนาะสิ
ต้องเพชรกว่านี้ชูซ่า
อืม
เอ้ยมันกินบ่ทันแล้วสิ
เฮ้ยมันบ่แม่นบักพริกแห้ง
เออบ่แม่นบักพริกแห้ง
บักพริกแห้งเองหมดเดี๋ยวเลยใส่บักพริกอันที่ผ้า
อืมมันรักกินนกเฮ้ย
เบิ่งเบิ่งสิไปถ่ายไกล
บ่คมบ่เคยเห็นบ่เคยกินนะ
อืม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 
เด้นี่อันนี้ก็ยุบไปใส่แน่นี่เอ้า
ผมอยู่แต่ว่าอร่อยจ้ะ อืมแต่ให้นางบ่ได้
เดี๋ยวพักเลย
อันนี้ลูก
คันมีหมูพากินแล้วคือจังหวัดแซ่บค่ะ
ผักพันได้บะ แต่ว่ามันหมาก
เองอิ่มแล้ว
ๆกินกัน
ใหญ่หมาก
เฮ้ยเองผู้ต่ำนะ
รวยๆอยู่เนาะ
จำนี้
บ่แม่นว่าใส่ยาพิษดอกอิ่มมันกินหลายแนวแล้วเจ็ดหมู่แล้วมันเกิดมา
เองจนผ่าตัวเฮ้ยครับคุณ
ได้จักหมู่แล้วสีจ้ามาเนี่ยนะ
ได้หมูเดียว
มันก็ได้
ฉันตื่นมานะฉันกำลังว่าจะกินตำนะเขาเขาเอาไปซื้อตำมา
อืม
มาชิมเบิ่งมันบ่แซ่บแต่ละอุ้ยเนี่ยพอดีตะแนงแนงมามามากินตำว่ะ
ได้
ฉันก็เลยปะปึ่งเลยค่ะ
อืม
ฉันก็เลยแม่งมาบ่
แม่งมาค่ะ
เอาออกสักก้อนอันนี้นะคะ
โอ้ยเครื่องเคียงน่ะก็หลายเยอะแยะจักสิกินอิหยัง
ฉันชอบหน่อไม้สดครับ
ได้เอาบ่มะเขือพวงเลย
นี่ข้าวเหนียวมะม่วงเอา
อืม
กินแบบบ่าวเฒ่า
เอาเบิร์ดสิเปล่าน้ำวานไหมบ่ทันครบเจ็ดหมู่
นั่น
นี่นี่อ้าวเลยเนาะ
อืม
มื้ออื่นยันฝนตก
มันนี้ฝนสิตกจ้า มันก็
คันโต๊ะกับมันแห้งแล้วเนาะ
มันตกใส่วันศีลไหน
ลืมเบิ่งอีนางอันนั้นพยากรณ์อากาศ
ตกเริ่มแต่มื้อนี้แล้ว
อืม
ไปหาอะไรไหมครับ
ท่านเบิ้งนั้น
อาจจะเป็นมื้ออื่น
ตัวเองนั้นขนาดแก้วข้าวนะร้อนนะยังโทรขึ้นมาถามเป็นได้เฮ้ยพ้นสิตกตกตัวอยาเกี้ยว
มันกิน
ผัดว่าเกี้ยวนะพ้นนะฮัมนะม
บอกอยู่เห็นเนาะ
เด้อเอาคำใหญ่ๆก็เด้อจักมัด
ทำสุภาพอ่ะ
อืม
อิ่มได้กูนะนั่งเบิ้งเพอเวอร์อยู่กูนี่กูมากปีกับมัน
อืม อืม
น้ำใหม่กับปีนะเนาะ
ปีอ่ะ ปีนั่งบอกกิน
กินบ่ได้อิ่ม
ตัวเองนะคันอัน
เอา
คันอัน
จะ
แบบ
กินตาม
กินกันให้
บักกันเฮ้ย
หุ้งนะกิน
ข้าวก็
คันข้าวปุ้นนะบ่กินได้
เธอก็ไม่ได้กินอย่าเข้ามาเด้อ
ข้าวจะ เออ เออ
ว่าเอาถ้วยมาให้นะจ๊ะ เอาถ้วยสิมาแช่น้ำหวานนี่เขาก็ได้หาหมูยังอีกสองหมูจึงสิได้เจ็ด
กินบริสุทธิ์ยังติบ่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งจาก
กิมน่ะกินข้าวหมู
เนื้อหนังกับหัวพี่น้องค่ะ สมกับที่ว่าครอบครัวตัวอ้วนค่ะ
อืม
ทุกคนเลย
นะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ชู
จะขาวปะ
พัน
บอกหกสองสี่ขาดช่อง
สองสี่ ห้า
ขาดช่องนางกินกับร้อน
นางซอง ป้าคีบมาได้บ่จะเข้าเจ็ด
ทั้งหมด ทั้งหมดเนาะ
ขนาดนอนรับ
ทั้งหมดนะเจ็ดคน
สิ
มีแต่ผู้หญิงหกคนผู้ชายผู้เดียว
อืม
ขนาดนอนรับยังกินได้เถอะ
นอนหลับ ความสามารถพิเศษ
นอนไปนอนรับไปกันยังพันมาได้กินอยู่สบาย
เออพันได้นี่นะบ่มากินนะพัน
ว่าเองเฮ้ยพันน่ะจะเอ็นจนย่านนี่แล้ว
ท่านบ่อยากกินข้าวกินน้ำอีกบ่
อ๋อไปเลยนะ
โอ้มันบ่อยากกับ
เออพญายนั่นมาไปอยู่น้ำ
แล้วมันพันดีหรือพันห้า
ว่า
เออพญายตายเมื่อวานยังมาไปอยู่น้ำบ่
พันเอาไว้อันเป็นหูปั้น หูปั้นคือหูปั้นที่สุดสมุทรดัน
มันเองบ่
นางเอียงก่อน
มันเป็นเองบ่
ผ้าพายมัน
อยากโตนี่
นางยักษ์
เออ
เสือสมุทร นางพันธุรัตน์
เออแล้วก็
นางอีหยังแหละ
แล้วก็มีอัน
นางที่เชื่อสมมติ
หูปั้นเด็กน้อยอีกในสามคนบัดพวัตตีเองได้ มันจะไปจักมาเว้าเอียงอ่ะเองบ่จื้อมาเฮ็ดหน้าพึ่งพึ่งใช่เอง หรือคือเอาอย่างนี้มาตอกใส่งอนนี่นะสามดอก
ก็เรียกว่าพันว่าเขามาบอกเลขทุกตัวนะเขาป้าเปื่อยมากเลยคือเอื่อย นาง
แม่บ้วงด้วยค่ะ
มาตอกใส่งอนเพราะว่าเองผัดจะได้ที่ว่าเจ็บคือว่าอะไรผัดผู้เมื่อ
แม่นถือของเขาบ่ ของตัวเอง
ของ
ก้อยเบิ่งในน้ำหวานนี่มาซูมเบิ่งดู
ดวงเอียงน้ำหวานนะอยาก
เอาอีเลย มาเด้อกินน้ำหวานพี่น้อง
บ่ให้กินนะกินแล้วบางม่วงนะบ่ให้กินแล้วเป็นเบา
เอา
เออสัมพร
หวานนะบ่แม่นห่วงดอก
โอ้ย
เออเธอเป็นเบา
หวานลูกตาล
เธอน่ะกิน
หวาน
หวานลูกตาลเช้ากล้วย
แล้วอันนั้นน่ะหมดแล้วถ้วยนึง
มดด้วยบางง่ายเดี๋ยวนี้
เธอบ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดน้ำลายเฮียบ่ต้องกินมันเบาหวานเบิ่งแน่นั่นให้กระจ้อยคือแมวนี่
ด้วยความเป็นห่วงได้นี่นะบ่แม่นว่าห่วงแต่
เบิ่งแน่ผู้เลี้ยงข่าวเลี้ยงข่าวอ่ะ
ห่วงน้ำหวาน
มันพิษบักมีพ่อนะว่าบักทุเรียนนะบ่มี
น้อยก็เอาน้ำบ่ทัน
มันใส่บักมี
สิพ่อกับบัตรราคาแพงกว่าบ่ผิดบัตรราคาถูกกว่าผิดบางนี่
พูดออกมาเลย
อืม
พิษบักมี่กับปลานินจ้า
เอาเอา อืม
อืม
พอฉันน่ะเบาหวานน่ะ
อืม พอดีกินฮอดครับเนี่ย
เอานี่
เนาะกลัวเอ้ากลัวบักลายนึงป้าน่ะบัดตามมาเพื่อนน้อยเดียว
เอาต่ำเพิ่งเดียวนึงเหรอ
โอ้ยอีไรแห้ง
จักมัน
เอาอีบ้าสิไป
บ่
บ่เลยเนาะก็เดียวว่าเพิ่นน่ะที่ตั้มเบิด
โยม อิ่มมันเลยจุนี่
เฮ้ยหมู่น่ะก็เดียวว่าเพิ่นน่ะตั้มเบิด
เอาขึ้นมาพวกนี้ไปกินกินสองคนเลยค่ะฉันก็
ของฉันบ่ได้กินน้ำบ่ฉันบ่ตำเบิดแล้ว
ของฉันอิ่มเลย
บ้านนั้นผัดติมผัดพันว่าได้กินเด้นะยังพัน <laughs> ยังนอนอยู่เลย
คือว่าดูนอนได้ตื่นนึงยังบ่ทันได้ต่ำอยู่บ่อุ่นบ่
เดี๋ยวทายไปนั้นถึงเดี๋ยวก็
เอา
แล้วบ่ได้ต่ำแล้วกิน
มันน้อยมัน
น้อยอย่าบังกล้องลูก เฮ้ยจังผมเทไปยืนตั้งไม่ชี้บ่
ญาติแม่งฮ้อนกิน
เดี๋ยวจ้ะ กินน้ำบานก็เด้อเขาก็ได้แปดโมงบัดนี้
ติมน่ะอย่ากินเด้อนะหวานน่ะเด้อ
น้ำลายเฮยอีกเลยสิ
ฉันบ่ยอม
เมื่อหมดปาก
เอาเนื้อหมูม่วงกับเมื่อถั่วนึงแบบง่ายแล้ว ใส่ก้อนหมูเธอน่ะ
ว่าเมื่อ
กินสองคนเธอกินกับข่อยตัวนึง
ตบท้ายด้วยของหวาน
ได้เรื่องมากินเจ้าไว้ไว้ใจไป
แต่พอโยนนะเมื่อเช้านี้ เพิ่นว่าเฮ้ยมานะแม่ เป็นคือเฮ็ดหวานมักตาล
เออ
ของเธอหรือเปล่าเนี่ย
เออแล้วเองเอามาตามนะป่าที่ เออว่าให้กินเถอะเขาสั่งก็เลย
ก็แบบจานมาตั้งแต่
แล้วก็มีชื่อเอาแต่ว่า
มาแล้วเจ้าน่ะมาเลยค่ะ
อันนี้เขามาแต่ปักเซวันเลย
พูดบักตาลมาปากเซ่เด้อเอ้ยเจอมากะยาเลย
เออมาแต่ปักเซ
อีลิซี่อีลิซี่ซักแตกแล้วก็เชิญอ้วนเชิญมีน้ำมีนวลน้ำมันน้ำเมืองเขาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แม่ครอบครัวตัวอ้วนกินมันดมเอาค่ะ
กินอีหยังกะเสียของมึงนี่
น้ำแมลงอดขาวบางไงสภาพคนอดขาว
กับสภาพคนกินข้าวอยู่บนมือบ่จะจ้อยนะ
ขนาดรถเขาแรงยังจำนี่
คันคันขามานี่นะคะบ่มีหยังที่ว่ามันบ่แซ่บหรอกพี่น้อง ว่ากินอยู่เบิดมือ พุ่น
ไม่
ข้าวเสิร์ฟนั่นเดี๋ยวนี้นะเพิ่นเพิ่นเสิร์ฟบ่ได้เดี๋ยวนี้นะ
ตามไม้บ้างไปตาม
เอาจำกินฮอด
เอาเนาะ
เอาแล้วของหวานน่ะ
ก็คือสีเอ็มเลยนะ
ร้อยร้อย ไปร้อยเลย
อ้าวบ่ได้กินหวานเธอกินตำหุ่ง
ว้าวกินแต่ตอนบักตาเลยไม่ได้กินน้ำ ตอน
มันจะเป็นมาว่า
ปัดโทษข้าวเหนียวมะม่วง
เสื้อที่ทอง
ผัดข้าวเหนียวมะม่วง
น่าจะห้าร้อยหมดแล้วนะรู้ประมาณนะ
งานบ่อ่านดูสิ
ไว้กับแล่นจะว่าไปฟัง
ไปฮอนเมฆอ่อน
นางน่ะไปสวรรค์น่ะชื่อยากินเล่นมันมดแปดแสนไป
อย่าดีประมาณ
กินเล่นก้อนหัว
แค่ค่ะพี่น้องเอ้ย
ราคายาน่ะมดแปด
เดี๋ยวจะติดตามตอนแรกนะคะขนาดเพิ่นแห่งก็สิลงไปหา
หวายน้
ปลาสองมือค่ะ
ำอร่อยคิด
คันบ่แห่งอาจจะเป็นน้ำมือ เรื่องมาแล้วจะไปเบิ่งมาลำ
มาล้ำก็ได้ค่ะโอ้ยมือแรงไปโลดฉันถามมืออื่นบ่ไว้สิเขามาเอาไปกินแตกกินเบิดบ่ยัง
มาลำ
ค่ะพี่น้องคะยังไว้ติดตามตอนแรกค่ะ ตอนนี้การอิ่มแล้วค่ะบ่อิ่มก็จะกินต่อค่ะ ติดตามคลิปหน้าค่ะ
กดบ่ได้ <laughs> มือบ่